สวัสดีครับ อ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ 1 พฤศจิกายน 2565 ทาง อย. ได้มีการเตือนระวัง 5 ผลิตภัณฑ์สุขภาพโฆษณาสรรพคุณเกินจริง ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่าทาง อย. ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อมูลข่าวปลอมของผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดีย พบผลิตภัณฑ์ 5 ชนิดนะครับ ที่มีการโฆษณาโอ้อวดเกินจริง ซึ่งก็ได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผักเชียงดาผสมอบเชย ชนิดแคปซูลตราชีวา ซึ่งก็มีเลขสารบบอาหารก็คือ 50-1-02254-5-006 ซึ่งก็มีการอวดอ้างสรรพคุณรักษาโรคเบาหวาน 2. เป็นเครื่องดื่มเชียงดาผสมใบหม่อนและดอกคาโมไมล์ชนิดผงตราชีวา เลขสารบบอาหาร 50-1-02254-2-0052 และก็มีการอวดอ้างสรรพคุณรักษาโรคเบาหวาน 3. 11 Oil ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 500 มิลลิกรัม เลขสารบบอาหาร 19-1-15653-5-0101 ซึ่งก็มีการอวดอ้างสรรพคุณลดเบาหวาน ความดัน ลดปวดตามข้อ เสริมภูมิต้านทาน ลดริ้วรอย 4. ยูคอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลนิ่ม เลขสารบบอาหาร 13-1-07458-5-0233 ซึ่งก็มีการอวดอ้างสรรพคุณรักษาไทรอยด์เป็นพิษให้หายขาดได้ 5. ยูคอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลนิ่ม ซึ่งเลขสารบบอาหารก็คือ 13-1-07458-5-0233 ซึ่งก็มีการอวดอ้างสรรพคุณช่วยรักษาอาการลองโควิด นอกจากนี้นะครับ ทาง อย. ได้มีการเตือนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่มีผลในการบำบัดบรรเทาหรือว่ารักษาโรคต่างๆ หากผู้ป่วยหลงเชื่อซื้อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมารับประทาน เพื่อหวังผลในการรักษา อาจจะเสียเงินเปล่านะครับ แล้วก็เสียโอกาสในการรักษา ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาที่ถูกต้อง ซึ่งก็มีข้อแนะนำจากทาง อย. สำหรับผู้บริโภคนะครับ นอกจากจะให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข้อมูลการขออนุญาตผลิตภัณฑ์ ซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบได้ที่ทางเว็บไซต์ของ อย. นะครับ ที่ www.fda.moph.go.th รวมถึงผ่านทางไลน์ของ อย. ที่ @FDA ไทย แล้วก็ทาง Facebook ของ อย. นะครับ ที่ชื่อว่า FDA ไทย ควรที่จะมีการพิจารณาเนื้อหาการโฆษณาของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวด้วยนะครับ ก็อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาที่มีการโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง โดยที่ผู้บริโภคสามารถที่จะตรวจสอบว่าโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหาร ยา และก็เครื่องมือแพทย์ ได้รับการอนุญาตหรือว่าไม่ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของ อย. ที่หมวดบริการประชาชนในหัวข้อที่ว่าสืบค้นใบอนุญาตโฆษณา นอกจากนี้หากพบผลิตภัณฑ์ที่สงสัยว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้แจ้งร้องเรียนได้ที่ทางสายด่วน อย. เบอร์โทร 1556 หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่ทาง อย. ได้มีการเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทาง อย. มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook ของ อย. ที่ FDA ไทยเพิ่มเติมได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ